วิริยะกิจ Interworld Temple Airport อำเภอเมืองพิจิตร Province.
เรือครุฑเตร็ดไตรจักรโขนเรือเป็นรูปพญาครุฑยุดนาคตัวสีชมพูอำนวยการตกแต่งโดยนายเกษมจังหวัดพิจิตรโดยนายสุวิทย์วัชโรทยางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้มอบหมายให้นายชารีนาคเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมเชิญถ้วยพระราชทานรางวัลชนะเลิศทั้ง3ประเภท
กรุณา พระเคียงสู่ประชา อยู่ไกล เสีย ใจ แก้ว หอย ใจ แก้ว ห
ได้อัญเชิญถ้วยพระราชทานจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากบริเวณเรืออัญเชิญนะครับเข้าสู่ยังบริเวณแท่นพิธีด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และเรือยาวขนาดเล็กนะครับมาประดิษฐานอยู่บริเวณแท่นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ครับและกราบเรียนเชิญพระท่านที่เก้าอี้รับรองครับ
เชียร์เรือตลอดจนเที่ยวชมกิจกรรมต่างๆด้วยความเพลิดเพลินเบิกบานใจและขออำนวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นตลอดไป
54 ในวันนี้
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2524 นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นแก่พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรทำให้สนามการแข่งขัน เรือยาวจังหวัดพิจิตรณ วัดท่าหลวงพระอารามประทานพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จ
ครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะได้เรียนเชิญผู้สนับสนุนการจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีครั้งนี้นะครับได้เข้ามอบเงินกุศลก็สามารถที่จะไปซื้อบัตรกาชาดกันได้นะครับและในวันพรุ่งนี้เวลา 13 นาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงนะครับจะมีการออกสลากรางวัลกันครับและก็ในช่วงค่ำคืนก็ยังมีมหรสพให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ชมการแข่งขันเรือยาวประเพณีครั้งนี้ด้วยความสนุกครับสวัสดีครับ
เพชรมาดูก็บอกว่าเที่ยวนี้ข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวข้าวเหนียวได้ทำยังไงในว่าถึงได้ของไปหมดไม่มีไรทันทีได้อย่างคุ้มเลย
แล้วอะไรจะคงดูว่าจะต้องทันด้วยแต่ว่าถึงตาคอยอยู่ร่องน้ำแดงตั้งหลักกันเหนือได้ไหมตั้งหลักกันเหนือได้แล้วก็เพชรมาดูผายที่ทันหรือไม่ทัน
มาเลยไม่ทันมาดูเพชรมาดูสนามทันทีไม่ทันถึงตาคอยถึงตาคอยได้มาได้ที่ตั้งหลักจะไปได้ไหมเพชรมาดูก็ตั้งหลักได้เลยอยู่ร่องน้ำมาตั้งหลักไม่ทันไปด้วยถึงว่าเพชรมาดูถอยไหนไหนนี่